เช้ามาอารมณ์ดี ขนเพื่อนมาเล่นนน อยู่บ้านคนเดียวนะเนี่ยฮะวันเนี้ยเข้าใจไหมครับ เอาเล่นเกมกับพ่อก่อนมั้งงั้น <laughs> เอา แม่กอดแม่หอม เอาเอาเล่นเกมก่อนงั้นน่ะ ยังไง ฮะ <laughs> รู้ รู้ตัวแหละ รู้ตัวว่าต้องอยู่บ้านคนเดียววันนี้ฮะ หืม ไงลูก อยู่บ้านคนเดียวนะครับวันนี้ พ่อกับแม่ไปทำงานนะ นะ หืม เที่ยเก่งครับ ฮะ <laughs> แม่ก็กอดแม่ก็หอม อืมหอมแม่คืนเอา <laughs> รักกันจัง
อาบน้ำไม่มา
อยู่บ้านครับ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อเลิกงานมาก่อนแม่ เนาะ เตี้ยเก่งครับ อยู่กับเพื่อนนะเพื่อนเต็มเลย <laughs> ขอมือหน่อย ขอมือครับอันนี้ <laughs> ตัวไหนตัวจริงตัวปลอมเนี่ย ฮะ ตัวไหนตัวจริงตัวปลอม